สวัสดีครับ
ดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาซ้อมวิ่งค่ะ วิ่งตามอัลเบิร์ตเฉยๆเลยค่ะ
โอเคช่วงนี้กำลังเตรียมงานอะไรไหม
ยังไม่มี A race ค่ะ
อ่า
ซ้อม maintain ไปเรื่อยๆค่ะเพิ่งเหมือนแบบเพิ่งพยายามหายจากการบาดเจ็บอยู่อะค่ะค่ะ
โอเค อ๋อ นี่ใช่รองเท้าอะไรครับ
They are Metaspeed Paris Edge.
อ๋อเป็นอันใหม่ใช่ไหม
Yes.
ตอนนี้วิ่งมานานยัง
ตั้งแต่อายุประมาณ 30 กว่าๆค่ะ 31 32 ค่ะ
30กว่า
ประมาณ 7-8 ปีค่ะ
7-8 ปีแล้วโอ้นานอยู่เคยวิ่งมาราธอนไหม
ไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยวิ่งมาราธอน
ไม่เคยค่ะ
แล้วมี plan ที่จะวิ่งไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีชอบ
แปลกไหมคะ
<laughs> ไม่
จะเป็นคนที่แบบไม่วิ่งมาราธอนแล้วก็ไม่ trail ค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่ชอบวิ่งไกลค่ะ
แล้วชอบระยะอะไรมากที่สุด
10ค่ะ
10K มากที่สุด
ค่ะค่ะ
อ๋อ
10กับ5ค่ะ
10กับ5 21ล่ะ
ค่ะ เฉยๆค่ะ
เฉย
ตลกมากเลยค่ะ จริงๆแล้ว21คือเคยวิ่งแล้วก็เวลาวิ่งก็รู้สึกโอเคค่ะรู้สึกเหนื่อยน้อยกว่า10เยอะ
ๆอ่า
เพราะว่ามันแบบ
มันไม่ได้โหดเท่า10 โล
ใช่มันไม่ได้โหดเท่ามันไม่ได้อัดเท่า แล้วตอนนี้แบบเผอิญว่าฮาฟมาราธอนแรกในชีวิตอะค่ะ เป็นลงกรุงเทพมาราธอนปีที่เขาแถมมา6โลอะค่ะเคยที่ค่ะก็เลยวิ่งไป27จากนั้นก็คือไม่ชอบไม่เข็ด
อ๋อ โอ้ เครียดเลย
โอ้ก็เลยแบบไม่ชอบวิ่งยาวอีกเลยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
โอเค
ก็เลยไม่ค่อยชอบแล้วแบบเหมือนพายเป็นคนซ้อมเย็นแล้วถ้าเกิดซ้อมเย็นซ้อมยาวไม่ได้ด้วยอะค่ะ
มันเยอะเกินเนาะน่าจะซ้อมเยอะเกินมาราธอนเตรียมเยอะเกินเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อันนี้เอาไปรับรองอยู่เพราะว่าวันนี้ต้องวิ่งนานอยู่
อืม
แต่ละสัปดาห์ต้องวิ่งเยอะแล้วปกติถ้ามันมี A race ซ้อมหลายกิโลไหมสำหรับ 10K
ถ้าเป็นวิ่งยาวก็วิ่งแค่แบบไม่เกิน15-16โลอะค่ะ
ประมาณโอเค
วิ่งยาวค่ะ
อืมโอเค
วีคหนึ่งก็จะประมาณรวมๆกันระยะประมาณ4 3 35-45โลค่ะ
อ๋อก็ไม่เยอะมากเนาะ
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ
แล้วstrength training ด้วยไหม
อาทิตย์ละประมาณ2-3ครั้งค่ะ
สองสามครั้งด้วยโอ้แล้วโยคะอย่างอื่นทำไหม
ค่ะ ไม่ค่ะ <laughs> ไม่ชอบ
ไม่ทำ <laughs> ไม่ชอบ
<laughs> เบาเกิน
แล้วยืดเส้นอะไรแบบนั้นไหมทำไหม
ยืดค่ะยืดค่ะก็ถ้าเกิดวิ่ง
พอยืดอยู่
จะกลับไปยืดที่บ้านแล้วก็ยืดก่อนนอนอีกทีค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเตรียมตัวไหมไป
ค่ะ
let's go วันนี้โดยความที่เอาไม่เอาจักรยานมาก็จะวิ่งคุยกันไปเลย เรามีอะไรที่ทำให้แบบอยากเริ่มวิ่งตอนเริ่มวิ่ง
นั้น ตอนนั้นสูบบุหรี่มา10ปีค่ะ
โอ้จริงไหม
ค่ะตอนอายุแบบ29ถึง30อะค่ะสูบบุหรี่มา10ปีแล้วก็เลยแบบก็ลองคิดว่าแบบ อยากจะรู้ว่าปอดไหวไหมค่ะ
อ่า
แล้วก็ ตอนอยู่ที่อังกฤษ จะไปฟิตเนสแต่จะเล่นแค่เครื่อง elliptical อะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วพอกลับมาเมืองไทยที่คอนโดมีเครื่อง elliptical แค่2อัน
อืม
แล้วก็ treadmill 4อัน และ elliptical เป็นคนใช้ตลอด ก็เลยลองเดินบน treadmill ดู แล้ว มีคนวิ่ง treadmill ทุกวันผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
วิ่งกด11แล้วก็วิ่งชั่วโมงหนึ่ง เราก็เห็นเขาแล้วเราก็บอก เออเขาทำได้เราก็ต้องทำได้
นั่นน่ะสิ
<laughs> ก็เลยลองกดปุ่ม11แล้วก็วิ่ง วันแรกได้3นาทีค่ะ
<laughs> 11นั้นประมาณ
5 ครึ่งมั้ง
5:30 ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมโอ้
5:30
แบบ <laughs> ตลกอ่ะแล้วแบบ ก็คิดบอกเฮ้ยมันเหนื่อยวะ แล้วก็เลยค่อยๆเพิ่มเวลาค่ะ3นาทีเป็น5นาที
อ่า
5นาทีเป็น7นาทีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเริ่มวิ่งด้วยเพสประมาณ5 ครึ่ง
5:30
ค่ะ
ตั้งแต่แรกเลย
ใช่
โอ้โห
ใช่ เพราะว่าแบบไม่เคยวิ่งบนพื้นนะคะเออ
อ่า
แปลกไหม
อันนี้ก็เป็นคำแนะนำสำหรับมือใหม่ไหม
เออ
วิ่งเร็วตั้งแต่แรกเลย
ไม่ค่ะ ค่อยๆเริ่มวิ่งช้าๆดีกว่าค่ะ
อืม แล้วมีประสบการณ์ในการเจ็บไหม ตั้งแต่เริ่มวิ่ง
มีค่ะ มี ITB
ITB
แล้วก็stress fracture ค่ะ
โอ้ stress fracture ด้วย
ค่ะที่เท้าค่ะ
โอ้
แล้วก็ล้มค่ะ ล้มค่อนข้างบ่อย
อันนี้ก็วิ่งไป50ผมก็ชอบวิ่งตอนฝนตกอยู่แต่ว่าถ้ามันแรงไปก็ ทรมานหน่อย
ถ้าฟ้าผ่าค่ะโอเคโอเคจะอยู่แต่ว่า <laughs> แต่แบบถ้า ฝนตกแล้วแบบน้ำไม่ท่วมอะค่ะ
อืม
ยังโอเคค่ะ
งั้นไม่เชื่อนะที่ทุกคนพูดว่า ถ้าตากฝนเดี๋ยวก็ไม่สบาย
โอ้
ไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อมัน เอาจริงๆถ้าถือหลักการทางวิทยาศาสตร์ คือถ้าตากฝนเนี่ย มันทำให้ ร่างกายเราเย็น ขนในจมูกเราไม่สามารถทำงานได้ดีเท่าเดิม
อืม
เพื่อที่จะป้องกันเชื้อโรค
อ๋อ
แต่สิ่งที่ทำให้เราไม่สบาย คือเชื้อโรค
อ่า
ไม่ใช่ฝน
แล้วก็อาจจะที่เราไม่แข็งแรงเพียงพอด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
อ่า
ตอนวิ่งปีแรกเนี่ยค่ะวิ่ง treadmill หมดเลย
อ๋อ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง เดินมาตรงมาบุญครอง
อ่า
แล้วก็มองเห็นสนาม แล้วก็อุ้ย มีคนวิ่งว่ะ ก็เลยเดินลงมา
อ๋อ
แล้วก็ประตูตรงข้างหลังเนี่ยค่ะมันเคยเปิด แล้วก็เดินเข้ามาก็แบบ เฮ้ย ไม่มีใครเก็บตังค์ว่ะ <laughs> วันรุ่งขึ้นก็เลยแบบ บอกให้แฟนมาด้วยแล้วก็มาวิ่ง แล้วก็มาเจอเพื่อนที่นี่เยอะแยะเลย
เออ มันเป็นสังคมใหม่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวชะลอหน่อยแล้วรู้สึกว่าการเวทมันมี ประโยชน์ยังไงบ้าง
อย่างแรกคือช่วยให้เราแข็งแรงขึ้น
อ่า
แล้วก็ ช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บ
อืมแล้วตอนนี้ทำมานานยัง โปรแกรม
เวทจริงจังเมื่อ ตั้งแต่เดือนพฤษภาค่ะ
พฤษภา เริ่มเห็นผลไหม เห็นอยู่เนาะ ผมก็เห็นเหมือนกันเลย มันแข็งแรงขึ้นอยู่ แล้วก็ยิ่งเราอายุมากขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> มันก็สำคัญ
ใช่
สำคัญมาก
แก่ตัวไปแบบ สมมุติถ้าเราเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คีโมอ่ะ
อ่า
มันฆ่ากล้ามเนื้อ ถ้าเรามีกล้ามเนื้อเยอะ
มันจะสู้ได้ง่ายขึ้น
ใช่ survival rate จะสูงกว่า
อ๋อ อืม น่าสนใจ
มีให้เป็นค่า มีให้เป็นค่าไม่ตาย <laughs> แล้วแบบ ไม่อยากแบบ เป็นนักวิ่งที่อายุเยอะแล้วแบบ ตัวผอมๆอ่ะ <laughs> ไม่ชอบคนแบบผอมๆอ่ะ
อ่า
เพราะว่า ยิ่งผอมมันยิ่งเหี่ยว
ขอบคุณมากนะที่วันนี้ให้ถ่ายคลิป
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยววันหลังจะเอาจักรยานมาจะได้วิ่งวิ่งตามเพราะว่าวิ่งเร็วมากเลย
ได้เลยค่ะได้เลย <laughs> วิ่งเร็ว <laughs> วิ่งเร็วแล้วเหรอคะแต่เป็นวิ่งบางวันนี้ก็เหนื่อยมากเลยนะ <laughs> มันร้อนแล้วแบบมันเมื่อย
<laughs> มันร้อน อากาศร้อน
<laughs> วันนี้แบบ
ถ้าสมมุติมีคนที่อยากจะติดตามต้องทำยังไง
หลักๆจะเป็น IG ค่ะ @lola.ki ค่ะ @lola.ki ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย